สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษอีกครั้งนะคะ เดือนนี้เราเจอกันน่าจะประมาณสี่ครั้งถ้วน ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป อ่าอ่านการงานการเงิน แต่ว่าไม่ใช่หกเดือนแล้ว ก็จะเป็นของเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงนะคะ เรามาดูกันว่าการงานการเงินของชาวราศีเมษนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีสถานการณ์อะไรยังไงบ้างนะ ให้ชาวเมษได้ตั้งหลักรับมือ จริงๆฟังดวงหกเดือนแล้วเนี่ยมันจะเห็นภาพกว้างๆก่อนค่ะ แค่กว้างๆ แต่ว่าถ้าเรามาฟังรายเดือนเนี่ยมันก็จะชัดเจนแล้วก็ละเอียด มากขึ้นเนาะในแต่ละเดือนนะคะอ่ะก่อนจะเริ่มอ่านพูดเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ เผื่อใครที่กำลังฟังคลิปอยู่เนี่ยเขาไม่ได้มองหน้าจอเนาะจะได้รู้ว่าเมษคือใครนะคะ ราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หรือว่าใครรู้ว่าตัวเองมีลัคนาเนาะสถิตอยู่ในราศีเมษฟังคลิปราศีเมษในช่องพี่หมอได้ทุกคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะเหมือนเดิม พี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวเมษนะคะ ในการเปิดไพ่การงานการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคม โดยเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเหมือนเดิมนะคะอ่ะเรามาดูกัน การงานของชาว ลัคนาและชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย เมษจะเจอกับสถานการณ์การงานยังไงบ้าง โอ้โห อือหือ เมษมีแต่ไพ่ใหญ่ๆนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะเมษ ถ้าพี่หมอจำไม่ผิดนะ ดวงหกเดือนอะ ในช่วงกรกฎาเมษก็เหมือนจะเหมือนจะดีใช่ไหม <laughs> คือพี่หมออ่านเยอะจนอาจจะจำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่า เอาเป็นว่าเราไม่ต้องสนหกเดือนก็ได้ เราฟังหกเดือนแล้วมันก็สนกันตรงนั้นแล้วจบแล้ว แต่เรามาฟังรายเดือนกรกฎาก่อนมาเจาะตรงนี้ก่อนนะ ต้องบอกเลยว่ากรกฎาเป็นเดือนที่หูตัวตนคุณคือ The Sun นะคะ เริ่มจาก part ไหนก่อนดีเนี่ย ขออนุญาตพูดถึง part ของคนที่ตกงานอยู่ก่อนได้ไหม อยากให้เขารู้สึกแบบ แบบโอ้ยดีใจอะไรอย่างเงี้ยก่อนเนาะอ่ะชาวเมษคนที่กำลังตกงานว่างงานมองหางาน หรือไม่ตกก็ได้แต่ว่ากำลังมองหางานใหม่ เอามามัดรวมกันอยู่อยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ เดือนกรกฎาเนี่ยบอกเลยมีเกณฑ์ได้งานแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์ได้งานแน่นอน แต่ทุกคนเห็นไหมไพ่ไพ่เมษนี่มีแต่ไพ่แบบ Major Arcana นะคะ ก็คือไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่สำหรับพี่หมออ่ะ มันค่อนข้างดีอ่ะ <laughs> มันมันพลังมันค่อนข้างแบบเด่นอ่ะ แล้วก็ โอ้โห อ่า เอายังไงก่อนดี ใจเย็นนะคะ พี่หมอใจเย็นนะคะ อ่ะ งั้นอ่านอย่างนี้เลย คนตกงาน คนว่างงาน คนกำลังมองหางานนะคะ ในเดือนกรกฎานี้นะคะ รอฟังข่าวดีได้เลยนะ รอฟังข่าวดีได้เลย คุณจะไม่ว่างงานแล้ว คุณจะได้งานใหม่แล้ว คุณจะได้โอกาสดีๆใหม่แล้วนะคะ มัน มันจะพูดยังไงดี เอาเป็นว่าคุณจะมีความสุขมากๆเลยในช่วงเดือนกรกฎาในเรื่องของงาน งานที่ว่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงระดับหนึ่ง ขึ้นทั้งควีนเหรียญแล้วก็ขึ้นทั้งไพ่ไพ่พระแม่ลักษมี เสียงหลงเฉย ไพ่พระแม่ลักษมีนะคะ สองใบนี้สำหรับพี่หมอให้ความหมายคล้ายกัน ใบนี้คล้ายใบนี้แต่เป็นเวอร์ชั่นที่มากกว่า ไม่รู้ว่าเคยพูดในคลิปของชาวเมษบ้างหรือเปล่า แต่ว่าจะพูดในหลายๆคลิปมากแล้วนะคะว่าไพ่ The Millionaire ในสำรับนี้เนี่ยเขามีความหมายที่คล้ายคลึงกับไพ่ควีนเหรียญแต่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ขั้นกว่าค่ะ สมมุติว่าควีนเหรียญประสบความสำเร็จ แปลว่าใบนี้ประสบความสำเร็จมากกว่าควีนนี้มีอ่าควีนเหรียญนี้มีความร่ำรวย ใบนี้ร่ำรวยมากกว่ามาสองใบ เพราะฉะนั้นสำหรับพี่หมอคือมันไม่เกินจริงอะเมษเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องกอบโกยนะคะ บอกเลย คุณไปยื่นอะไรไว้ที่ไหน คุณเตรียมตัวได้เลย คุณคุณจะได้รับโอกาสและได้มากกว่าหนึ่งโอกาสด้วย มันดีจนไม่รู้จะดียังไง แต่โอเค ทุกคนก็เห็นแปดดาบกำลังรอให้พี่หมอทายอยู่ เห็นแล้วค่ะ รู้แล้วค่ะ ใบอื่นสวยมากเลยค่ะ นู่นนี่นั่น ขออนุญาตพูดถึงอันนี้ก่อนนะคะ ในเดือนกรกฎาเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ ตกงานว่างงานหรือมองหางานใหม่มีเกณฑ์ได้งานตามประสงค์ตามที่เราต้องการเลย แต่มันก็จะมากับปัญหาหนึ่งปัญหาค่ะ ปัญหาที่ว่ามันจะมาในเรื่องของเงื่อนไข ทีนี้ จำเอาไว้อย่างเดียวค่ะเงื่อนไขของมีนเนี่ย เอ้ยขอโทษเงื่อนไขของเมษเนี่ย เป็น เงื่อนไขที่จะเข้ามาหาชาวเมษเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่เมษจะรับได้มันอาจจะอึดอัดหน่อยนะตอนฟังหรือว่าตอนที่รับรู้เงื่อนไขนี้หรือว่าข้อบังคับกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันอาจจะไม่เป็นเงื่อนไขด้วยแต่มันอาจจะมากับกฎเกณฑ์ก็ได้ค่ะบริษัทที่ว่าเนี่ยอ่ะพี่หมอยกตัวอย่างนะบริษัทที่ว่าเนี่ย โอ้โหบริษัทใหญ่โตเลยแต่ว่า เป็นองค์กรที่ค่อนข้างจะมีระเบียบอย่างเงี้ยอ่ะค่อนข้างจะจุกจิกค่อนข้างจะ มีวินัยอะไรบางอย่างที่เมธอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราจะไหวไหมนู่นนี่นั่นแต่ท้ายที่สุดเชื่อเถอะเมธทำได้ไปลองก่อนอย่าปฏิเสธโอกาสในเดือนกรกฎานี้นะคะบอกเลยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆกับอีกเงื่อนไขนึงหรือว่าอีกกฎเกณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มากับไพ่แปดดาบนะคะอาจจะมาในลักษณะที่ว่า อ่าเราเรารู้แหละว่างานนี้ดีกับเราแต่มันอาจจะไม่ได้ดีทันทีทันใด อาจจะต้องใช้เวลาอ่าเช่น อ่าเรารู้ว่าองค์กรเนี้ยเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสในการเติบโตแต่ว่าการแข่งขันหรือว่าการจะได้รับการยอมรับการจะไปประสบความสำเร็จแบบที่เราหวังมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องใช้เวลาแค่นั้นเลยเอาจริงๆไม่อยากให้ตัดโอกาสในช่วงเดือนกรกฎาคมจำไว้เลยว่าถ้ามีบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราอะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเดือนโดยเฉพาะในเรื่องของสายอาชีพสายงานหมายถึงว่ามันตรงใจเรานะคะมันตรงใจเราอันนี้พี่หมออยากให้คว้าเอาไว้ก่อนเดทเนี่ยคือการจบค่ะจบจากอะไรที่เราเจอจบจากการว่างงานจบจากการตกงานจบจากการมองหางานใหม่ๆแล้วมันก็ไปเริ่มใหม่สักทีแต่ว่ามองว่าในเดือนนี้อาจจะเข้ามาใน part ของ มาเจรจากันก่อนเนาะมาคุยมาตกลงมาดีลกันก่อนแล้วก็อยู่ในสภาวะของการรอเริ่มใหม่ในเดือนหน้านะคะแต่อย่างน้อยๆได้ถืองานนั้นเอาไว้แล้วแน่ๆนะได้ถืองานนั้นเอาไว้แล้วแน่ๆนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรากลับมาสำหรับคนที่ไม่ได้ตกงานแล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกว่าช่วงกรกฎาเป็นช่วงที่คุณแบบเด่นมากโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสดีๆในความมั่นคงความสำเร็จ โอ้โหสารพัดสารเพประเดประดังเข้ามามันดีจนมันแบบตั้งหลักรับไม่ทันนะคะแต่จำไว้อย่างหนึ่งว่าสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมมันก็จะมาพร้อมปัญหาอยู่ดีค่ะมาพร้อมเงื่อนไขมาพร้อมอะไรบางอย่างที่มา challenge เมษเนาะ เมษไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะทำตามเป้าหมาย ทำตามเป้าหมายอาจจะใช้ passion หน่อยอ่ะมีความ enjoy กับการทำงานหน่อยใช้ passion ลงไปใส่ใจลงไปแล้วก็ทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้ อ่าค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆจัดสรรไปนะคะท้ายสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคเนี่ยมันก็จะหายไปอาจจะช้าหน่อยอาจจะทำยากหน่อยบางทีเงื่อนไขปัญหาอุปสรรคอาจจะไม่ได้เกิดจากเมษด้วยเกิดจากคนรอบตัวบางทีงานส่วนของเราเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นดีหมดแล้วรอแค่เขา approve รอแค่เขาอนุมัติปรากฏว่าใช้เวลาหน่อยในขั้นตอนนี้แต่เดี๋ยวเราก็จะสำเร็จเขาก็จะ approve มาเขาก็จะอนุมัติมาเขาก็จะแบบ โอเคคุณเก่งคุณทำได้ยอมรับในตัวเราอยู่ดีนะคะเอาจริงๆอ่ะพี่หมอแทบจะไม่เห็นอะไรที่แบบมันเป็นปัญหาในลักษณะที่ไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดทำไมไพ่ดีออกแปดดาบแล้วพี่หมอไม่ให้พลังงานนั้นเพราะว่า มันเหมือนกับเอาง่ายๆเลยค่ะทุกคนคิดภาพตามเนาะ ชีวิตอยู่ในเวที่มันดีมากมนุษย์เราเนี่ยเบสิกเลยค่ะทุกคนเป็น มันอาจจะมีความแบบ อ่าเหมือนวางใจในเส้นทางของตัวเองอยู่ตอนนั้นไม่ได้บอกว่าประมาทนะแต่ว่าวางใจแล้วก็รู้สึกว่าเออสถานการณ์แบบนี้มันกำลังดีมันไม่ควรจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาปัญหาอะไรเข้ามาแม้จะเล็กน้อยมากแค่ไหนนะคะมันก็จะส่งผลให้เรารู้สึกแบบโอ้ยทำไมต้องมาเจอปัญหานี้อ่ะนึกออกไหมมันอึดอัดแต่ว่า ถ้าเรามองตัวปัญหาจริงๆอ่ะเราจะรู้ค่ะว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เออมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มันไม่ได้เป็นเรื่องยากเมษเนี่ยสามารถรับมือได้นะคะหูการงานเมษเปิดมาราศีแรกของเดือนกรกฎาคมเป็นแบบ มันเป็นหน้าไพ่ที่พี่หมอต้องบอกว่ามันโล่งหัวมากอะรู้สึกอ่านแล้วมัน happy ยิ้มตามนะคะขอแสดงความยินดีกับชาวเมษทุกคนล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมคุณกำลังจะได้เจอกับคำว่าความสำเร็จความก้าวหน้า ความมั่นคงความราบรื่นอ่ะราบรื่นอาจจะ มีช่วงบางช่วงติดขัดนิดหน่อยไปเจออุปสรรคเล็กน้อยแต่ยังไงอ่ะมันก็หลุดพ้นค่ะแค่ต้องแบบใจเย็นๆเนาะค่อยๆแก้ไป มีข้อดีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวขอพี่หมอดูก่อนนะอ่าบางคนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโอกาส การเลื่อนขั้นนะคะบางคนจะมีในเรื่องของการปรับเงินเดือนนะอันนี้ที่เป็น part ดีที่เข้ามากับในเรื่องของการงานบางคนมีเรื่องชื่อเสียง ชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมอันนี้เด่นมากเลยอะเพราะว่า The Sun เขาเป็นใบแรกเป็น keyword เป็นตัวตนของเมษเลยนะคะเพราะฉะนั้นการงานมันเหมือนกับประสบความสำเร็จแทบบางคนอาจจะอยู่จุดสูงสุดเลย ในช่วงเดือนนี้พองานมัน happy energy มันดีเมษจะมีความคิดสร้างสรรค์เผลอๆมีการต่อยอดการพยายามทำโปรเจกต์ใหม่ๆการลงมือการคิด ไอเดียการอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันเป็นของใหม่แต่ว่า มามา support ของเดิมอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น พนักงานประจำนะคะ ไม่ได้มีไม่ได้มีตำแหน่งแห่งที่อะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆเป็นงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจกิจการส่วนตัว เหมือนกันค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จยิ่งธุรกิจนี้ยิ่งขึ้นแบบเข้าทางเลยค่ะ ขึ้นไพ่อย่างนี้มานะ ธุรกิจคุณในช่วงหนึ่งเดือนนี้ประสบความสำเร็จ ได้ผลกำไร ผลประกอบการออกมาอยู่ในจุดที่ดี อาจจะมีบ้าง มีบางช่วงที่เรารู้สึกแบบเอ้ยมันมันไม่ได้ดั่งใจเรา มันติดขัด มันนู่นมันนี่มันนั่น มันต้องรอนู่นนี่นั่น แต่ท้ายสุดมันจะผ่านไปนะคะ แล้วก็ค่อนข้างโดดเด่น อ่ะ อย่างสมมุติว่าบางคนทำอะไรดีอ่ะ เป็น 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 อ่า ธุรกิจเล็กๆ สักธุรกิจหนึ่ง อยู่ อยู่ที่บ้านตัวเองเงี้ย แต่ว่าอยู่ๆก็มีคนเอาไปบอกต่อ มีคนไปแนะนำต่อ เขาเรียกว่าเหมือนแบบชื่อเสียงมันเข้ามา จะเล็กจะใหญ่ไม่รู้ละ แต่มันเกิดชื่อเสียง เกิดการยอมรับคนแบบ ถ้าเป็นกิจการก็โอ้โห คนแบบมาใช้บริการเราเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่การงานอ่ะ พี่หมออยากให้เมษกอบโกย อะไรเข้ามาโกยให้หมดค่ะ มันจะมาพร้อมเงื่อนไขยังไงจำไว้เลยคุณทำได้นะ อย่าไปกลัวมัน อย่าไปเอามันมาเป็นกำแพง อย่าไปสร้างให้มัน คือมันเป็นเงื่อนไขในตัวมันอยู่แล้วค่ะ แต่เราอย่าไปดึงมันมาเป็นเงื่อนไขให้ตัวเราอีก เราแค่พยายามทำต่อไปนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการงานนะคะของชาวเมษ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะ ในช่วงเดือนกรกฎานะคะอืม เดือนนี้แบบ อื้อหือ พี่หมอแบบดีใจกับเมษด้วยจริงๆนะโอเคค่ะ ไพ่สวยค่ะ ถึงจะขึ้นคิงและควีนดาบก็ตาม อันนี้มองเป็นพวกภาระค่าใช้จ่ายแหละนะอ่ะ เราไล่กันอย่างนี้นะคะ อันดับแรกเอาเรื่องข้อดีก่อน ข้อดีของเมษนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเงินเดือนได้นะ หรือว่าอาจจะมีรายได้พิเศษอะไรเข้ามา รวมถึงโอกาสพิเศษทางการเงินบางอย่างเข้ามา แต่เนี้ยพี่หมอมองเป็นครึ่งเดือนหลังค่ะ อยู่ประมาณช่วงหลัง หลังวันที่ สิบห้า สิบหก ไปแล้วนะอ่าพอพูด สิบห้า สิบหก เนี่ยมีคนท่องไว้ในใจแล้วใช่โชคไหมคะใช่โชคลาภไหมคะอืม The Sun หรอ The Sun น่ะ เอาจริงๆนะถ้าเป็นส่วนตัวพี่หมอเลยอะ สถิติที่เปิดเขาขึ้นมาค่ะคือคือหมอดูบางคนหรือนักพยากรณ์ไพ่บางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า The Sun เนี่ยเป็นโชคดีได้ค่ะมันก็ไปหมายรวมถึงโชคลาภการเสี่ยงโชคในบางคนนะคะแต่สำหรับพี่หมอพี่หมอมองว่า The Sun จากสถิติตัวเองนะคะที่เปิดมา มันน้อยมากอะที่มันจะถูกหวย <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยนะคือมันน้อยมากที่จะเป็นโชคแบบนั้นนะคะแต่มันจะกลายเป็นโชคดีเรื่องอื่นเนาะจะกลายเป็นโชคดีเรื่องอื่นไปนะคะถ้าจะให้เรื่องถูกหวยอะ คือหนึ่งเหรียญสำหรับพี่หมอคือหนึ่งเหรียญอัศวินเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์มากกว่าหรือเป็นพวกคิงควีนเหรียญสำหรับพี่หมอแล้วขึ้นพร้อมๆกันกับหนึ่งเหรียญนะจะมีเกณฑ์มากกว่าแต่ The Sun น่ะยังไม่ใช่อะค่ะสำหรับพี่หมอนะแต่เอาเป็นว่าไม่ตัดทิ้งแล้วกันไม่ตัดทิ้งก็เอาเป็นว่าช่วงนั้นน่ะอยู่ในช่วงที่มันมีเกณฑ์เรื่องโชคทางการเงินนะคะหลังวันที่สิบห้าไปแล้วเป็นเรื่องอะไรก็ได้ ก็เหมือนเดิมนะเหมือนที่พี่หมอบอกแหละ ลองย้อนดูพื้นดวงตัวเองแล้วกันเอาสังเกตง่ายๆอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเมษที่ถูกถูกบ่อยอ่ะถ้าชอบเรื่องนี้ การเสี่ยงโชคมีดวงทางนี้ได้บ่อยเสี่ยงไปยังไงก็ถูกอย่างเงี้ยค่ะ The Sun อาจจะใช่สำหรับคุณแต่ถ้าเกิดว่าพื้นดวงคุณไม่ใช่เลยก็จะเป็นเรื่องอื่นนะไม่อยากให้โฟกัสไปแค่เรื่องเดียวนะคะ อ่าทีนี้เนี่ย อ่าโชคที่บอกเนี่ยสามารถมาจากการทำงานได้หรือสามารถมาจากการลงทุนอะไรบางอย่างเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันเกิดเป็นผลกำไรงอกเงยขึ้นมาให้กับชาวเมษได้นะคะก็จะมีเกณฑ์แบบนี้บางคนจะมีเรื่องของการซื้อ ของชิ้นใหญ่อ่ะสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆให้รางวัลตัวเองชิ้นใหญ่ๆได้ด้วยเป็นอะไรได้บ้างก็ใหญ่ในเลเวลที่มันต้องเซ็นสัญญาเป็นบ้านก็ได้ที่ดินก็ได้รถก็ได้แต่ถ้าถามพี่หมอมันโดดเด่นไปที่เรื่องของรถยนต์นะในเดือนกรกฎาคมก็จะไปมีเกณฑ์เรื่องนั้นได้นะคะ อ่านอกจากนี้ข้อดีของชาวเมษก็คือข่าวดีค่ะ ใครที่กำลังรอข่าวดีทางการเงินนะไม่ว่าอะไรเพราะแต่ละคนมีมีเรื่องหรือจุดหมายที่ไม่เหมือนกันเนาะพี่หมอก็จะพูดรวมๆแหละเป็นคำว่าข่าวดีเป็นอะไรดีๆอ่ะ ในเดือนนี้จะมีข่าวดีนั้นเข้ามาแต่ในเรื่องของข่าวดีเนี่ยพี่หมอ มองว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตรงใจเมษนะคะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ได้สมมุติว่าข่าวดีที่ว่าเอาเป็นเรื่องอ่ะเนี่ยอย่างเรื่องกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถหรือสินทรัพย์คือเราได้ตัวสินทรัพย์มาแน่นอนยังไงก็ได้ถ้าคุณจะทำในเดือนนี้นะคะแต่ว่ามันมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราไปทำเรื่องอ่ากู้หรือว่า ทำธุรกรรมแนวเนี้ย เขาจะมียอดที่แบบเป็นยอดแบบเกินอ่ะอ่ะอย่างซื้อบ้าน มันจะมียอดที่แบบว่าเหมือนกู้เผื่อมาตกแต่งอ่ะบางคนเขาจะคาดหวังเงินตรงนั้นแหละ ทุกคนพอจะเข้าใจเนาะ ก็จะบอกว่าบางทีสมมุติว่าเราเราอยากได้ราคาหรือเราอยากได้ยอดนะ ยอด สักสองล้านสมมุตินะคะ อาจจะกู้สักสองล้าน ราคาบ้านเราล้านห้า แต่เราอยากได้ส่วนต่างห้าแสนอ่า ทุกคนพอเข้าใจเนาะ ในเดือนเนี้ย มันยังไงมันก็ได้ค่ะข่าวดีเนี้ย แต่ว่ามันอาจจะได้ไม่ถึงสองล้าน มันก็อาจจะได้สักล้านหกล้านเจ็ดทำนองนั้นนะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่า พี่หมอมองว่าเมษก็โอเคแหละ พอใจพอใจกับสภาวะนี้นะคะ ค่อนข้างพอใจเลยนะอาถือว่าเรื่องดีทางการเงินก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้อ่ะถ้าเกิดอ่ะเดี๋ยวก่อน จะอย่างนี้ตัดบทไม่ได้ บางคนที่เขาไม่ได้ทำงานประจำเขากำลังฟังอยู่เนาะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้าแล้วแบบถ้าไม่ได้มีเงินเดือนประจำล่ะ จะเป็นข่าวดีทางไหน ก็ต้องบอกว่าโอกาสทางการก็ต้องข่าวดีเนี่ยจะคล้ายกัน แต่ว่าในเรื่องของโชคทางการเงินนะถ้ามันไม่ได้มาในลักษณะของการปรับเงินเดือน หรือว่าค่าคอมสวัสดิการโบนัสเหมือนกับพนักงานประจำอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์อิสระพ่อค้าแม่ค้าข่าวดีก็จะมาในลักษณะของโปรเจกต์หรืองานที่มันจะเข้ามาหาคุณนั่นแหละค่ะ อาจจะได้จับงานใหญ่ หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบโอ้โหงานเยอะ แล้วมันมีแต่งานดีๆเงินดีๆเข้ามาหาก็จะเป็น part นั้นไปนะคะ ส่วน อ่ะ รายจ่ายแล้วกันนะ รายจ่ายที่ควรระวัง เรามีเกณฑ์ซื้อรถอย่างที่พี่หมอเห็น มีเกณฑ์ได้รถใหม่ มีเกณฑ์ซื้อรถในช่วงเดือนนี้ แต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินกับรถค่ะ บางคนถ้าไม่ได้อยากซื้อรถใหม่ ไม่ได้อยากได้สินทรัพย์ในเดือนนี้ ข่าวดีที่ว่าจะไปออกเรื่องอื่นแทนอย่างนี้ก็ตามนะคะ ก็มีเกณฑ์เสียเงินกับรถอยู่ดี แต่ว่าจะมาในลักษณะของการซ่อมบำรุง maintenance ดูแลบำรุงรักษา มาเต็มนะในเดือนนี้ เป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันจะกลับกันนะ ถ้าเกิดเราซื้อรถเราอยากได้เนาะ แต่พอเป็นการซ่อมแน่นอนไม่มีใครอยากทำ ไม่ <laughs> มีใครอยากเสีย ไม่มีใครอยากจ่ายนะคะ มันค่อนข้างเป็นรายจ่ายที่เอ่อ เราจะรู้สึกว่าไม่อยากจ่ายมีฟีลลิ่งแบบเสียดายอยู่ในนั้นนะ ค่าใช้จ่ายในเดือนนี้อาจจะเยอะ อาจจะรู้สึกเหมือนเครียด มองเป็นตัวเงินอะถ้าสมมติว่าเมษมองไปที่รายจ่ายเมษจะเครียดแหละ แต่พอถึงตอนที่เมษต้องจ่าย หรือว่าเมษต้องรับผิดชอบรายจ่ายของตัวเองอะมันไม่เครียดนะคะ มันเหมือนกับเมษก็เห็นรายรับไง เออ ตอนมองรายจ่ายอย่างเดียวมันเครียดค่ะ แต่พอเราเราจ่ายออกไปแล้วเราเห็นเงินที่เหลือเห็นรายรับที่เข้าอ้าวปรากฏว่ามันไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะ อ่า ทีนี้ อีกหนึ่งรายจ่ายที่อยากจะให้ระวังนะคะ เดือนนี้เมษจะเด่นขึ้นมาในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้ามันเกิดจากการทำของเมษเองอะค่ะ ธุรกรรมที่เราทำเองดำเนินเรื่องเองเป็นเรื่องของเราเองไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครนะ มาขอความช่วยเหลือ ให้เซ็นสัญญา ให้ค้ำประกัน ให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น อันนี้พี่หมอขอบอกว่าให้คิดพิจารณาไตร่ตรองดูให้ดีก่อน ถามว่าในเดือนนี้จะเกิดปัญหานั้นเลยหรอ ไม่ค่ะ แต่ถ้าเกิด Justice ขึ้นเตือน มันมีเกณฑ์จะเป็นปัญหาภาระผูกพันเราในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาดูคนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือเราให้ดีก่อน อ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราไว้ใจเขาเชื่อใจเขาเรามั่นใจเขาหรือแม้กระทั่งเราคิดเผื่อไปแล้วอะนะ อ่ะถ้าเราจะดวงไม่ดีโดนเขาโกงในอนาคต แต่เรามองสถานการณ์ตัวเองแล้วอ่ะยอดเท่านี้ฉันไหว คุณจะช่วยเหลือ คุณจะใจดี คุณจะทำอะไรอันนั้นก็เป็น part ของการตัดสินใจของเมษแล้วนะคะ โอ้โห เปิดมาราศีแรกพี่หมอก็ยิ้มเลย เพราะว่าพี่หมออยากอ่านแบบไพ่ที่มันพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่ดี พี่หมอเหมือนจะเห็นเมษดีมาสองเดือนแล้วนะ เป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะคะ ของเมษนะ กรกฎานะ มิถุนาก็เหมือนจะดีใช่ไหม กรกฎาก็ดีนะคะ ดีมากด้วย ก็ขอดีใจกับชาวเมษ แสดงความยินดีกับเมษ ขอให้เมษไปเตรียมตัวรับมือกับเดือนกรกฎาที่มันแฮปปี้มากๆในเรื่องของการงานการเงิน และแน่นอนว่าเรายังเหลือความรักกับสุขภาพ แต่ขอพี่หมอลงการงานการเงินให้ครบ สิบสอง ราศีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวความรักกับสุขภาพจะตามมา แต่ทันเดือนกรกฎาแน่นอน ใครที่ให้ความสำ- สำคัญเนาะ ปัจจัยสำคัญในชีวิตเนี่ย เทไปที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็รอติดตามกัน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ ทั้งลูกเพจเก่า ลูกเพจ ลูกเพจใหม่บางคนก็ตามไปซับเพจด้วย แล้วก็ลูกดวงที่ตามไปจาก YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ อ่ะ มีหลายคนถามว่าดูดวงส่วนตัวทางไหน เอ่อ ไลน์ ไอ ดี พี่หมอ ถ้าให้พี่หมอพูดมันจะจำยากนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปติดต่อได้ทางข้อความเพจ Facebook เลยค่ะ ใช้ชื่อเพจเดียวกันกับชื่อช่องนี้ค่ะ Cafe Horo นะคะ ก็เข้าไปทักสอบถาม หรือว่าถ้าเข้าไปเจอเพจแล้วเนี่ย รูปโปรไฟล์ก็รูปเดียวกันเลยค่ะ ถ้าเข้าไปเจอเพจแล้วเนี่ย สามารถ อมอง ไอ ดี ไลน์ ที่หน้าเพจก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทัก ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ คือข้อความเพจกับ ไอ ดี ไลน์ ได้ทั้งสองทาง แต่ว่าพี่หมอมักจะตอบ ไลน์ เร็วกว่านะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ข้อความเพจมันไม่ค่อยเตือน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ สามารถทักไปสอบถามคิวได้ แต่ว่าช่วงนี้ยาวนะ อันนี้บอกก่อน <laughs> คิวส่วนตัวค่อนข้างยาวนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ได้ค่ะคิว เพราะว่าบางทีเวลามันไม่ตรงกันนะคะ แต่ถ้าเวลาตรงกันโชคดีก็วันสองวันก็มีก็มีนะ พอมีหลงหลงมีเวลาหลงหลงนะคะ ลองทักมาถามดู แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ มันมีประโยชน์กับพี่หมอ มีประโยชน์กับช่อง มีประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นค่ะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุด ดีใจกับเมษด้วยอีกครั้งนะคะ พลังงานไพ่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ